มันต้องมีอีกทุกคน เพราะว่าถ้ามันอยู่จุดโซนเดียวกันมันต้องมีอีก ไปดูกัน อุ้ย นี่ ดูอะไรนี่ นี่หนึ่งนะคะ อุ้ย กำลังจะมาอีกหนึ่ง ลูกเล็กๆ เก็บไว้พรุ่งนี้ดีไหม แต่อันนี้คือแบบ อือหือ นี่กำลังจะมีเชื้อมาอีกนี่ เข้าไป อืม แม่ เจ้า อืม My God สะออน อย่าเสียงดังไปค่ะ เดี๋ยวปาดแตก <laughs> โอ้ย นี่ ดอกเล็กๆอีกนี่ กำลังเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะ นี่ ทุกคนมาดูนี่ หนึ่ง โอ้ย แม่เว้ย สอง นี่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  อืม สวยมาก สวยงาม สวยงาม อืม สวยงาม สวยงาม อืม ดูสิ ทุกคน สะอ่อนค่ะ อืม นี่ดอกมันใช้ได้ อืม สะอ่อน อืม สะอ่อนคักทุกคน อวบจนแตก ไม่มีรอยทาก ไม่มีรอยอะไรกินเลย เอาไว้ก่อน ไม่ต้องไปไหนเลยครับ มันอยู่เวิร์งเดียวกัน นี่ เจอไข่ เจ้าไข่อะไร นี่ อู้ อันนี้น่าจะ โอ้ ไม่ใช่ทากเจาะ แตก แตก น้องแตก โอ้ย โอ้ย คัก กำลังกบไว้ กำลังจะมีลูกอีก โอ้ย ไม่ต้องไปตรงไหนเลยค่ะ ตรงนี้ อืม นี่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 ทุกคน ทุกคน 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 โอ้ย กำลังตะเปาะตะแปะ ว้าย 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 บาย กำลังอปุอปิ อู้ย มือไปสาวโดนทุกคน อืม คักแม่ คักแท้แม่ คือจังมาคักแท้แม่ คือจังมาคักแท้แม่ เห็ดก็เก็บสนุกทุกคน ฝนก็ตก เดี๋ยวมันตัดขากันทุกคนดู อู้ย อัวอัว อัวอัว อัว อัว คนดู ขาวอุ่นพูนอินพีน นี่เครื่องมือทำความสะอาดเห็ด ฝนมันตกทุกคน เก็บเห็ดแข่งกับฝน แต่เราอยู่ใน มันยังเช้าอยู่นะ แต่ว่าฝนมันตก ตัดขาเห็ด ตัดแล้วก็เอาให้เชื้อมันอยู่ในนี้แหละค่ะ ทำความสะอาดไป ไปถึงบ้านค่อยไปล้าง ทุกคนดู อู้ย สะอ่อนคัก เสียงฝน ว้าย ฝนตกไปด้วย เก็บเห็ดแข่งกับฝน เสียงฝนตกแรงมากทุกคน เหลียวไปเห็นบักอันนี้ไหมทุกคน <laughs> ทุกคน เหลียวไปเห็นบักอันนี้ถ่ายรูปไปก่อน คนเบอีเมลเว้ย งาม โซนฝั่งนี้ ดอกงามๆ อืม เลิศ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  ดอกงามๆเลยทุกคน อืม เป็นตะคักนี่ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ทุกคนดู นู่นอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง เห็ดตัวนี้เห็ด เห็ด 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 ว้าย อยู่ข้างหลังอีกดอกหนึ่ง เกือบเหยียบ โอ้ย ทุกคน สะอ่อนคัก นู่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเอา ดอกงามทุกคน ดอกสวยๆ ดูสิ ปลาดอก อื้อหือ ฝนตกแดดออกอย่างเงี้ยค่ะ นี่ดอกอย่างนี้กำลัง อืม โอ้ย มันต้องอย่างนี้ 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 โอ้ย มีความสุขมาก วันนี้มาคุ้ม นี่มาคุ้ม นี่หมูเจ้าดู หมูเจ้าดู โอ้ย งามแน่จ้า อืม จะไปกันต่อ เดี๋ยวจะไปเดินฝั่งนู้นต่อ ยังไม่เต็มกระเป๋า วันนี้เตรียมกระเป๋ามาใส่เพราะว่า เราไม่รู้ว่าอีกไม่กี่วันน่ะ มันอาจจะแบบยุบหายไปแล้วก็ ไม่มีอีกก็ได้ เราก็ได้ไปแล้วเราก็ไปลวกใส่ช่องฟิตไว้เก็บไว้กินไว้ทำ ไว้ทำกินวันหลัง มันอาจจะ เอ่อ อย่างเช่นทางนอร์เวย์เนี่ย พวกพี่ๆเขาบอกว่า มัน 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 มันหมดแล้ว มันมาเร็วแล้วมันก็หมดไปเร็ว ฉะนั้นช่วงนี้เราหาได้เราก็เก็บแพ็คแพ็คแพ็คใส่ตู้ไปก่อน เราไปฝั่งนู้นต่อ เยอะมากทุกคน อันนี้ได้เยอะเลยทุกคน <laughs> โอ้ย ตัดตีนแล้วก็ตรงไหนที่เป็น เอ่อ ทาก รอยทากกัดแล้วก็ ตัดออกไปเลย ดอกนี้กำลังอร่อย จะได้ขาเนาะ นี่ทุกคน ทุกคนดูดอก <laughs> มีความสุขดีค่ะ มันแบบ ธรรมชาติ นี่ออกมา ชั่วโมงกว่าๆ ได้เห็ดเต็มเลย แล้ววันนี้แบบว่าเอาแต่แบบดอกแบบ ดอกสวยๆ อืม บรรยากาศดีนะ ตัดแต่งไปจากนี้เลย ไปต่อทุกคน กำลังจะกลับบ้าน กำลังจะกลับบ้านทุกคน แล้วทุกคนดูอะไรนี่ โอ้ย ทุกคนดูอะไรนี่ โอ้ย มาช้า เอายังไงดี เจ้า อืม เดินเล่นๆเพลินๆ นี่ แก่ ตาย อ้อ ตาย ทากกินไม่มีใครเห็นอยู่ในป่า แต่ครั้งหน้าจะต้องมีอีก อู้ขา ขาเอาได้ทุกคนอบอวบ นี่ทุกคนดูนี่ โอ้ย ขอถ่ายรูปด้วย เก็บภาพถ่ายไปด้วย อืม ทุกคนสวยงามมาก กำลังจะกลับบ้านแล้วหันมาเจอพอดี โอ้ย ตายแล้ว มูเนี่ยดูดู ดูลูกๆ พ่อกับแม่กับจะมากับลูกๆเนี่ย ดูทุกคน โอ้ย สะออน ว้าย